ฉันจะงดอาหารเย็น อือหือ นี่ดูซะก่อน ความงดอาหารเย็น กิน กินไปครึ่งถาด โอ้ย วันนี้สั่งอาหารสั่งพิซซ่ามากินนะคะเพื่อนๆ คำว่าลดงดอาหารเย็น ไม่มีอยู่จริง อันนี้มีหน้าชีสนะคะ อันนี้แล้วก็มี Hawaiian นะคะ แฮมกับ pineapple นะคะ แล้วก็อันนี้มี
That's it, ham and pineapple.
เอ่อ double pepperoni แล้ว ก็อันนี้มีโอ้
Bit hot.
Mexican hot นะคะ เผ็ดนิดนึง แล้วเขาแถม dip มาให้ด้วยนะคะ เป็น garlic dip นะคะ อื ม
Do you want to dip on, you having a couple of slices?
Yes. Oh, thank you. อร่อยไหมคะ
I like that. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
ขอบชีสนะคะ ขอบชีสเพิ่มเงินเอ่อสองปอนด์กว่านะคะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ไซส์ใหญ่สุดนะคะ เราเรากินไม่หมดนะเพื่อนๆ เราไม่ <laughs> กินแล้วเราจะแช่แข็งไว้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ กินพิซซ่าด้วยกันนะคะ อันนี้มุมกล้องอาจจะไม่ได้นะคะ พอดีลูกนั่งด้วย นี่ค่ะ Mexican hot พริกเต็มเลย What's the matter? <laughs> The dip กับ garlic dip ที่เขาให้มานะคะ อืม คำว่าลดอาหารเย็นไม่มีอยู่จริงนะกินอาหารเย็นทุกวันเลยนะคะ <laughs> ชุดก็ใส่ไม่ได้ แต่มันมีชุดอีกอันนึง มีอีกชุดหนึ่งกันเหนียวอยู่นะคะ ชุดกันเหนียว เฮ้ยพิซซ่าอร่อยไหมลูก วันอังคารวันเกิดเพื่อนที่โรงงาน เขาก็เลี้ยงพิซซ่านะคะ เมื่อวานวันพฤหัสเพื่อนได้ contract ที่ทำงาน เพื่อนก็เลี้ยง fish and chips นะคะ วันนี้สั่งพิซซ่ามากินนะ ฉลอง
Eat these ones first.
ฉลอง holiday
Corey got some of this one first, look.
ลูกๆก็ enjoy ด้วยนะคะ Honey, why not you sit down and eat?
I know. Tell Corey to sit down.
<laughs> อืม แป้งโดมัน fresh นะเพื่อนๆ มันก็เลยอร่อย แล้วเดี๋ยวเวลาเอาไปแช่แข็งนะ เอาใส่เตาอบประมาณเจ็ดนาทีนะ อืม กรอบนอกนุ่มในนะ กรอบจนคำสุดท้ายเลยค่ะ อืม อันนี้สั่ง Papa John's นะคะ ที่บ้านชอบ Papa John's พิซซ่า อันนี้โปรโมชั่นนะคะ ซื้อ สิบห้าปอนด์ขึ้นไปลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองถาดเนี่ย ประมาณ ยี่สิบเจ็ดปอนด์นะคะ ปกติมันถาดละ ยี่สิบ กว่านะคะ แล้วเพิ่มขอบชีสเนี่ยค่ะ ชีส อืม อืม ความยืด อืม ก็อาทิตย์หน้านะคะ ได้หยุดงานหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็จะ สามวันนะคะ จันทร์อังคารพุธ ลูกไป ลูกไปนัสซี่นะคะ
No.
ทำงานบ้าน เก็บสวนนะคะ ทำความสะอาดบ้าน ทำหลายอย่าง อาจจะทำคอนเทนต์
No.
ยังนึกไม่ออก อืม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อืม อาทิตย์ที่แล้วว่าจะสั่งของ ร้านไทยนะ สั่งข้าวเหนียว ว่าจะสั่งตอนก่อนไปทำงาน ยุ่งทุกวันเลยอะ แล้วพอตอนก่อนไปทำงานนึกได้ เอ๊ะ ลืมอะไร ลืมอะไร ไม่ลืมอะไร
You got you, you got home. You got that at at work.
อืม คุณแม่ไปทำงาน คุณแม่ลืมสั่งข้าวเหนียว ทุกวันเลยอ่ะ
I need pizza.
<laughs> ลืมสั่งข้าวเหนียวว่าจะสั่งข้าวเหนียว สมองสมอง อาทิตย์หน้าไม่แน่ใจว่าจะสั่งหรือเปล่าเพราะว่า อาจจะไม่ได้อยู่บ้าน อืม เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวจะสั่งของร้านไทยแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ แล้วสั่งข้าวเหนียว เคยชอบกินข้าวเหนียวใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่จะสั่งข้าวหลามด้วย เอาไหม น้ำอัดลมด้วยนะคะ พอแล้วหนูกินอันนี้ก่อน หนูกินอันนี้ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเอาชิ้นใหม่นะ กินสองอันนี้ก่อนนะ Yeah, good boy. เก่งมากครับ กินเลย แฮม แฮมใช่ไหมลูก เดี๋ยวกินแล้ววันนี้ไปอาบน้ำนะ อาบน้ำกับคุณพ่อนะครับ อาบน้ำ shower นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปงานแต่งงานนะ พรุ่งนี้เราจะไป big party. Yeah, we gonna go with คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ Uncle Kevin in the car. We gonna have party. Corey gonna wear suit. ใส่ไหมลูก <laughs> You sure? You gonna see, excuse me, see some friends. See baby Jack ด้วย <laughs> พรุ่งนี้จะไปงานแต่งงาน ฉันจะงดอาหารเย็น อือหือ นี่ดูซะก่อน ความงดอาหารเย็น กิน กินไปครึ่งถาด โอ้ยเป็นละแต่ว่าจะกินอันที่ของเหลือของลูก โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้า holiday แล้วก็กลับไปทำงานกะกลางคืนแล้ว นี่ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ แบบ say goodbye กับเพื่อนหลายคน หัวหน้าก็บอกว่า เออ ขอบคุณนะ คนที่ทำงาน คนที่จะทำงานกลับไปทำงานกะกลางคืนน่ะ เราขอบคุณมาก เออ เราทำงานกันได้ด้วยดีนะ เออเพื่อนๆหลายๆก็อ๋อฉันจะคิดถึงเธอ ฉันจะคิดถึงเธอ จริงเหรอใจจริงเหรอ <laughs> ก็เดี๋ยวก็เจอกันอยู่ดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในไลน์ที่ทำงาน เพราะว่าเวลาต่อกะมันก็ต้องได้เจอกันอยู่ดี โอเค งั้นวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ